สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่อง Our Endoo Family Channel เราอยู่ที่หาดเตยงามครับนี่ ซึ่งตอนนี้ก็ราวๆ2 โมงกว่านะฮะบรรยากาศ ร้อนๆอย่างนี้น่าที่จะมาเดินเล่นชายหาดกันครับโดดน้ำทะเลกัน นี่ครับก็ เป็น พื้นที่ ที่ใครหลายคนมา ที่นี่แล้ว อย่าลืมแวะเด็ดขาดนะฮะนี่เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ สวยสดงดงามครับโดยเฉพาะชายหาดเนี่ย เป็นชายหาดที่ สวยงามมากเดี๋ยวเราจะเดิน พาชมบรรยากาศรอบๆตรงนี้นะครับโอ้วันนี้โชคดีมาก ก็คือ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นี่ฮะใกล้จะ3 โมงแล้วเดี๋ยวพาทุกท่านเดินชมเลียบชายหาด บรรยากาศที่นี่ สะอาดสะอ้านนะฮะนี่ดู พี่ทหารก็ทำความสะอาด ช่วยดูแล ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนี่สะอาดสะอ้าน นั้นพื้นที่ที่นี่ ก็เป็นพื้นที่ที่ ไม่ได้อนุญาตให้ชาวต่างชาติ เข้ามานะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ จะบอกว่าเป็นพื้นที่ปิดก็อาจจะไม่ใช่แต่ว่าก็เป็นพื้นที่ที่บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนหนึ่งเหมือนกันนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาเดินดูบรรยากาศนี่ฮะ ก็สวยงามครับนี่ มี ต้นตาลฮะ ลำต้นสูงสวยงามนี่แล้วก็มีภูเขา อยู่ทางด้านหน้า นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูป้ายนิดนึง นี่ฮะอยู่ตรงนี้ นี่คืออะไรโปรดช่วยกันรักษาธรรมชาตินะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็น ป้ายแจ้งเตือน โอ้ต้นไทรต้นนี้สวยงามมากฮะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเราเดินไปฮะ ซึ่ง ไม่ค่อยมี นักท่องเที่ยวมามากเท่าไหร่นะครับนี่มาดู หาดเตยงาม นี่ครับ เป็นหาดที่ สวยงาม หาดเตยงามอ่าว นาวิกโยธินนี่นะฮะ เป็นชายหาดที่ หลายๆคนนะฮะ สามารถที่จะมาเดินเล่นได้ดีดูชายหาดนะฮะ โอ้ สวยงามครับ นี่ดูบรรยากาศ โอ้ นะครับก็ใครที่มี เวลา แล้วก็ ไม่ได้ไปที่ไหนก็สามารถที่จะเดินทาง มาที่นี่ได้ดูทะเลฮะมีความสวยงามมากแล้วผู้คนก็ไม่พลุกพล่านฮะ นี่ฮะเหมาะสำหรับการที่จะ พาครอบครัว มาทำบรรยากาศ สร้างความรักความผูกพัน ระหว่างครอบครัวสมาชิกของครอบครัว นี่หรือหนุ่มสาวก็ได้นะฮะนี่มา ก็สามารถที่จะ มาทำกิจกรรม ที่นี่ดูบรรยากาศความสวยงาม ของชายหาดแล้วก็ทะเล น้ำสีฟ้าสวยงามมากครับแต่ว่าที่นี่ ไม่ได้เปิด หลัง6 ทุ่มไปแล้วหลัง6 โมงเย็นไปแล้วนะฮะไม่ได้เปิดนะเพราะนั้นก็จะมีการบริการเปิดให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยเข้ามา เยี่ยมชมมาเดินเล่นมาเล่นน้ำได้นี่ แค่6 โมงเย็นเท่านั้นนะครับ หลังจาก6 โมงเย็นแล้วนี่ก็ไม่อนุญาตนะครับก็ แจ้งให้ทุกคนนะฮะที่อยากจะมาเที่ยวชมที่นี่ได้ รับชม ทราบข้อมูลนะฮะนี่เห็นไหมฮะสวยงามมากโอ้สวยงามนี่นะฮะ โอ้โห นี่นะฮะโอ้โห สวยงามครับดู นี่ฮะก็มีนักท่องเที่ยว จำนวนไม่มากนะครับที่ เดินทาง มาเล่นน้ำทะเลเพราะฉะนั้นที่นี่ก็เป็นชายหาดที่ ค่อนข้างเงียบสงบฮะ แล้วก็ รักษาธรรมชาติได้ดีมาก คือแทบจะมองหาขยะไม่เจอเลยนะฮะ อันนี้คือ สิ่งที่สามารถการันตีและแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบนะฮะว่าพื้นที่ที่นี่เป็นพื้นที่ที่ เราสามารถที่จะมาเที่ยวชม มาเยือน แล้วก็มาเล่นน้ำทะเลได้นี่ดูน้ำทะเลครับใส สวยงามมากฮะนี่ มีโอกาสมีเวลา หรือหาเวลามาพักผ่อน ทำกิจกรรมกับครอบครัวก็สามารถที่จะ เดินทาง มาเยี่ยมชมได้นะครับ เล่นน้ำทะเลได้ทำกิจกรรมเล็กๆกับครอบครัว ทางด้านหน้านี่จะมีร้านค้าขายของหลากหลายชนิดอยู่นะครับแต่ว่า ก็สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมของอะไรมา หรือมาหาทานอาหาร ก็มีร้าน ค้าจำหน่ายนะครับนี่ โอ้บรรยากาศดีมาก ยิ่งโดยเฉพาะถ้ามาช่วงเช้าๆนะครับหรือประมาณสัก 8-9 โมงเนี่ยนะฮะ แล้วก็ มาในช่วง 4-5 โมงเนี่ยนะฮะ ใกล้ เย็นๆแล้วนี่จะพบว่าบรรยากาศน่าจะดีมาก นี่ฮะมีภูเขาล้อมรอบ บรรยากาศ สวยงามนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินดู เรื่อยๆนะฮะนี่ โอ้สวยงามจริงๆฮะ บรรยากาศแบบนี้ ไม่ ค่อย ได้เห็นมากนักนะครับ ถ้าใครอยากที่จะ ได้ชื่นชมรับบรรยากาศ นะฮะ เราจะ สัมผัสถึงธรรมชาติ ที่สวยสดงดงามเนี่ยต้องมาเองนะครับนี่ โอ้ยดูภูเขา นี่นะฮะโอ้โห สวยงามจริงเลยนี่ภูเขา ภูเขาภูเขาภูเขา นี่นะฮะภูเขา มีน้ำทะเลใส สวยงามมากโอ้โห สุดๆฮะ นี่ฮะโอ้เดี๋ยวมาดูอะไรฮะเนี่ย โอ้นี่คืออะไร โอ้โห นี่คือ ปูฮะดู ปูปู ปูปูเยอะมาก ปูอะไรฮะปูเล็กๆดูสิ โอ้โห นี่นะฮะปู สวยงามฮะ <laughs> สวยงามตามธรรมชาติดู ไม่ค่อยเห็นนะฮะ นี่ฮะ เราไม่เห็นปูเยอะมากดู โอ้ เป็นแสนแสนตัวนะฮะนี่แต่เป็นปูเล็กๆนะฮะน่าจะเป็นธรรมชาติเป็นแบบนี้ นี่ฮะก็จะมีนักท่องเที่ยว แวะมา เล่นน้ำพาครอบครัวมาเป็นระยะระยะนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่วันหยุดนะฮะผู้คนก็เลยไม่ค่อยมาก แต่ว่าหาดที่นี่ก็ไม่ได้เป็นหาดที่ จำกัดนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับเพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ย คือ ถ้าจะเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตหรืออาจจะต้อง ศึกษาข้อมูลก่อนนะฮะว่าสามารถเข้ามาได้ไหม นะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยสามารถเข้ามาได้นะฮะ แต่ว่าจำกัดเวลาของการเปิดปิดไว้ ก็ ประมาณสัก 6 โมงเย็นนะฮะก็ปิด เพราะนั้นจะต้อง ออกจากหาดเนี้ยนะครับ ไม่เกิน6 โมงเย็นนี่ฮะนักท่องเที่ยวก็จะมา แบบนี้ นี่ครับเราก็จะเห็นบรรยากาศของ พี่ๆทหารฝึกฝน นี่นะฮะ โอ้บรรยากาศดีมาก อูดูปูปูปูนี่นะฮะปู ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าปูอะไร โอ้สวยงามนะฮะดูครับบรรยากาศดีมาก ก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับก็ได้นำบรรยากาศของ หาดเตยงาม ของอ่าวนาวิกโยธินฮะที่ ดูแล รับผิดชอบนะครับ ซึ่ง ใครที่เข้ามาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังนะฮะ ความสวยงามความสะอาดสะอ้านเนี่ย โอ้ต้องยอมรับเลยนะฮะต้องชื่นชมนะฮะว่า พี่ๆทหารนะครับ ช่วยดูแลได้เป็นอย่างดีฮะ แล้วยิ่งที่สำคัญมากก็คือนี่ฮะทะเลครับนี่ทะเล สวยงามนะฮะมีภูเขาล้อมรอบบรรยากาศดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นอ่าว หรือเป็นหาดที่เล็กๆนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่จะบอกว่าเล็กก็อาจจะไม่เล็กนะฮะใหญ่นะฮะ <laughs> ก็คือเป็นพื้นที่ที่อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องของการเปิดให้นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะชาวต่างชาตินี่อาจจะไม่อนุญาตให้เข้ามา หรืออย่างไรไม่ทราบครับต้องศึกษาข้อมูลให้ดี แต่ว่าอยากแนะนำครับนี่อยากแนะนำให้มาจริงๆนี่สวยงามมากครับนี่โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ถ่ายภาพบรรยากาศของชายหาด แล้วก็บรรยากาศของภูเขาทะเลให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ ก็เผื่อทุกคนครับ โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัว หรือคนที่กำลังมีความรักอาจจะพาใครสักคนหนึ่งมาหรือพาสมาชิกของครอบครัวมาทำกิจกรรมที่นี่ก็สามารถทำได้ครับ อยากเชิญชวนครับ อยากแนะนำให้มาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ